ก็กว่าที่ไพฑูรย์กับจินดาจะมีวันนี้ได้อะมันผ่านอะไรมาเยอะแยะมาก ตัวจินดาเองก็เห็นถึงพัฒนาการที่ไพฑูรย์เป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบ
<laughs> ดูแบบแบบเด็กยันแบบแก่เนาะแต่สุดสุดท้ายทุกอย่างมันมันมันหล่อหลอมทำให้ทำให้ประสบการณ์ของคนน่ะมันเข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้นก็เหมือนแบบทั้งชีวิตของจินดาแล้วก็ไพฑูรย์ที่
ใช่ ใช่
ไพฑูรย์ก็มีทั้งตอนเด็กที่ความสุขมากมีความคาดหวังว่าชีวิตฉันจะต้องแต่งงานกับคนนี้
แต่งงานกับคนนี้รักต้องเป็นรักคนนี้เท่านั้นแต่ปรากฏว่าชีวิตมันไม่แน่นอน
ต้องเออต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่า ก็ใช่
มันก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจนสุดท้าย
อืม
ก็มาเป็นวันนี้
เออสุดท้ายหาใครไม่เจอก็มาเจอไอ้คนที่มันอยู่ในบ้าน ที่แบบ หัวเราะยิ้มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วความสุขความรักเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวแค่นี้เอง
ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม
ละครจบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามละครเรื่องทุ่งเสน่หานะครับขอบคุณทุกคำติชมนะครับคอมเมนต์ต่างๆนะครับสนุกสนานกันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำชื่นชมหรือว่าคำด่าทอเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าสนุกสนานกันมากๆนะครับ
วันนี้นะคะละครก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆ ได้เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึง อี พี สุดท้ายเลย แล้วก็ดีใจที่ทุกคนเชื่อ แล้วก็อินมีอารมณ์ร่วมไปกับละครทุ่งเสน่หาของพวกเรานะคะ